สวัสดีแฟนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตี๊ฟตระกูลมวย Channel อยู่กับผมบังล็อตน็อกดาวน์ครับ พาแฟนๆมาที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตครับศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมือง ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คู่ที่สองของคู่ที่สามของรายการครับคู่รองครับ เป็นการชกกันระหว่างยอดกล้า เพชรยินดีอาคาเดมี่หรือว่าพระยอดกล้าพอวิเศษยิมครับทางด้านมุมแดงครับส่วนคู่ชกของเขาครับ เดชเพชรสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้ครับคู่นี้ชกกันในในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์เท่ากันครับเป็นมวยรอบ สร้างอนาคตไทยครับเพชรยินดี ยอดกล้านี่มาแทนแพรวพราว ที่แพรวพราวนี่ถอนตัวไปครับเนื่องจากอาการบาดเจ็บครับ คู่นี้นี่เลทเปิดก่อนชกครับแอนไลน์ไทเกอร์เจหนึ่งร่วมมวยพยกติ๊บมวยครับให้นักมวยทางด้านมุมแดงครับเป็นต่อสิบเก้า แต่ว่าก่อนปล่อยตัวยกที่สามนี่แอนไลน์ไทเกอร์เจหนึ่งร่วมมวยพยกติ๊บมวย ขยับขึ้นไปให้ยอดกล้าไปต่อห้าสี่ครับ นี่ครับ สามฟอร์มหลังของนักมวยทั้งคู่ครับ ยอดกล้าพอวิเศษยิมครับ สามฟอร์มหลังเขาแพ้ ที เค โอ แก่นอุบลพอหลักบุญแพ้คะแนนบุรชนะคะแนนบุรพาววังพรมแล้วไฟล่าสุดครับก็พลาดท่าแพ้คะแนนโกโก้มรัตนบัณฑิตที่เวทีมวยรังสิตแห่งนี้แหละครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านเดชเพชร สิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้ครับโอ้โหสะกดคำว่าชนะยังไม่เป็นครับสามฟอร์มหลัง ของเขาแพ้คะแนนเพชรเดชวสังวภัยแพ้คะแนนเพชรส่งแสงเพชรเจริญวิทย์ ไฟล่าสุดก็ แพ้คะแนนแก่นอุบลพอหลักบุญครับต้องมาติดตามครับว่าวันนี้นี่เดชเพชร สิงห์เพชรโอ้โหขออภัยครับ สิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้นี่จะแจ้งเกิดได้หรือเปล่านี่ครับแข้งซ้ายยอดกล้า แข้งซ้ายนี่ครับเป็นมวยสไตล์คล้ายๆครับฝีมือ ในก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่จะใช้อาวุธแข้งสาดเข้าหากันครับนี่ครับยัดเข่าขวายอดกล้า แข้งขวาแข้งซ้ายคืนแข้งซ้าย เข้าวงใน แข้งซ้าย ขยับเดินเข้าเปิดเกมเข้าหาแข้ ซ้ายยอดกล้าสิงห์เพชร โอ้โหเริ่มจะเดือดขึ้นเรื่อยๆครับเดี๋ยวตามมาต่อยกสี่ มาตามมาต่อบนเวทียกที่สี่ครับคู่รองของรายการ เพชรยินดีสร้างอนาคตไทยครับมวยรอบหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ยอดกล้าพอวิเศษยิมแดงน้ำเงินนี่ สิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้ครับก่อนไปตัวยกที่สี่นี่อะไรแท็กเกอร์เชนหนึ่งร่วมกับผู้ยกติ๊บมวยครับ ให้นักมวยทางด้านมุมแดงครับขยับขึ้นไปต่อสองช่วงตัวนี่ครับ สิงห์เพชร ยกนี้นี่จะมาเปิดเกมแบบไหนครับจัดเข่าขวา นี่ครับจากจังหวัดชุมพรครับสิงห์เพชร ยอดกล้านี่จากอุทัยธานี เคยเจอกันมาแล้วหนึ่งครั้งครับเป็นทางด้าน ยอดกล้าครับที่สามารถเอาชนะมาได้ ขออภัยครับ เป็นสิงห์เพชรครับเคยชนะมาครั้งหนึ่งครับขออภัย ลองดูครับว่าวันนี้จะล้างแค้นหรือว่าจะโดนถอนแค้นคืนครับ แข้งซ้ายขวาคืนยัดเข่าขวายอดกล้า แข้งซ้ายคนละแข้ง ขยับเดินเข้าหายอดกล้าจะติดบังอยู่ยังไม่ชัดเจนครับ นี่ครับสิงห์เพชร สิงห์เพชรก็รอจังหวะสองอย่างเดียวครับนี่ครับ ต้องขยันเลยครับยกนี้ แข้งซ้ายยอดกล้า ครับออกมายกนี้นี่มารับอย่างเดียวครับสิงห์เพชร นี่ครับ หมดยกที่สี่ครับจะตามเกมกันต่อ มาตามกันต่อบนเวทียกที่ห้าครับตลาดหลักทรัพย์ตอนนี้นี่ไปไกลเกินเอื้อมครับ ให้ทางด้านมุมแดงครับเป็นต่ออยู่เจ็ดสิบช่วงตัว นี่ครับต้องดูครับว่าสิงห์เพชรนี่จะมีปาฏิหาริย์หรือเปล่า
ยอดกล้ายังเลี้ยวไว้ตรงนี้ สภาพร่างกายไม่เหมือนกัน ทัศนวิจารณ์ตอนบ่ายนะครับ ร่างกายแล้วก็ฝ่ายแดงนี่ ร่างกายดีแต่ก็แพ้โอ้ การเสมอร่างกายดีดู
นี่ครับแข้งซ้าย
ว่าต่อยไม่บ่อยครับ ร่างกายจะได้ตลอดร่างกายที่ดูว่ามียุบครับ สำหรับคำว่าชนะไม่เจอเลยครับ ก็แพ้เจ้า เจ้ายอดกล้าก็แพ้เจ้าโกโก้ เรียนรู้กับแพ้แบบ นี่
สามภาคไปแล้วครับ รอกรรมการชูมือเป็นทางการอีกครั้งครับ
มีต่อสู้ครับว่าจะเป็นว่าไปตามสภาพ ร่าง
ก็ยังแจ้งเกิดไม่ได้ครับสำหรับสิงห์เพชร
ร่างกายเริ่มจาก
นี่ครับ
ยอดกล้าของ ดูไทย ไปดูที่กัน ยอด แพ้เราแพ้ซ้ายขวา ช่วงบนเยอะเลย ล็อกร้อยซอง วันนี้ผมจะไปไกลดูครับ แต่ว่าพอมวยรับตาไปแล้ว เมื่อวานก็เป็นประเด็นเป็นกระแสในโซเชียลเมื่อวานหนึ่งกิโลครับ แต่เชื่อเมื่อวานนี้ สิบหนึ่งเลยเมื่อวานนี้อัดฉีดไปสองแสนนะครับ นับยากครับเมื่อวาน ก็เปลี่ยนเปลี่ยนนาฬิกาใหม่นะ ตอนจากสามนาทีไปศูนย์ตอนนี้เปลี่ยนเป็นจากศูนย์ไปสามนาทีนะครับสลับกันครับ เริ่มใจวันนี้ถือว่างงๆเหมือนกันครับว่าดูเวลาก็งงๆแล้ว ยอดกล้าพร้อม จากไอ้
หมดยกสุดท้ายครับ นี่ครับขอโทษขอโพยครับเป็นภาพที่สวยงามของมวยไทยครับ กรรมการ รวบ เดินเก็บรวบรวมใบคะแนน ใบที่สอง ใบสุดท้ายไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับเป็นทางด้านยอดกล้าพอวิเศษยิมครับสามารถล้างตาได้ครับ สามารถชนะคะแนนเด็ดเพชรสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้ไปแบบขาดลอยท้ายๆครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับสำหรับนี้ผมมรณดาวต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ